สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ใน map Arise Crossover อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับเราผมจะมาแก้แค้นนะเพราะผมไปฟาร์มมาแล้วนะครับผมนะผมฟาร์มไอ้ Legend Core มาที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมอันดับแรกนะผมขออนุญาตตีบวก relic ก่อนเลยละกันนะเพราะว่าผมหามาได้ประมาณ เท่าไหร่วะไม่รู้ผม AFK มาเดี๋ยวเราดู ผม AFK มาประมาณอู้ได้มา96 ลูกนะครับผมนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ ตีบวก relic ก่อนนะครับ อันดับแรกนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมทำการ edit แล้วก็ save ไว้ก่อนโอเค แล้วก็ทำการ ย้ายไปอันที่2โอเคแล้วไปตีบวก relic กันก่อนละกันนะครับ เนี่ยผมจะมาตีบวกถ้วยอันนี้นะครับทุกคน 25 เวล 27 เวล 30 เวลฮะ rank G 32 rank N 35 N บวก37 rank M 41นะครับ M บวก45นะครับนะแล้วก็บวก damage weapon อีก 100% นะครับนะทุกคนผมบอกเลยสุดโหดนะครับผมนะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งป่ะผมจะไม่ผิด relic ของผมอะ นี่นะครับผมนะมงกุฎนะครับตีไปเลย28เวลหรอมงกุฎโอ้โคตรน้อยเลยทุกคนแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคมาดู damage เงาผมดีกว่าฮะ damage ประมาณ130 QID นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมไปทำการอัพ rank นะครับนะเขาเรียกว่า ทำ rank HGM เพิ่มอีกสักตัวละกันนะครับโอเคทำเพิ่มได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะเป็นตัวนี้นะผมมีแค่ตัวนี้ทุกคนตัวอื่นมันไม่พอแล้วทุกคนก็อย่างนั้นก็เป็น rank HGM นะครับนะฮะมันก็น่าจะโหดหรือเปล่านะครับอันนี้โอเคเดี๋ยวทำการ ฟาร์ม tier ให้มันก่อนแล้วกัน โอเคตอนนี้ฟาร์ม tier ตันแล้วนะครับนะ25นะครับนะโอเคต่อมาก็ทำ stat นะครับอันนี้ stat M ให้หมดเลย โอเคพอ M เสร็จแล้วนะครับนะก็ไปตีเขาเรียกว่าตี buff ให้เงานะครับทุกคนผมเอาสุดอะผมบอกไว้ให้หา Ascendant นะครับนะถ้าจำไม่ผิด Eternal ปะชื่ออะไรวะจำไม่ได้ฮะเอาเป็นว่าช่างมัน มา โอเคฮะเรียบร้อยนะฮะได้ Eternal นะฮะแล้วก็หมัด7มาเรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อไปเป็นฟาร์มเวลนะครับทุกคน โอเคตอนนี้เลเวลตันแล้วนะครับนะฮะ damage อยู่ที่ประมาณ 104.72 QID นะครับผมแล้วก็ถือว่าโหดอยู่นะโหดใช้ได้เลยนะครับผมทุกคนก็อย่างนั้นก็เพิ่มมาอีกสัก2ตัวนะครับผมนะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะไปชั้น155ไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับทุกคนดูว่าผมมีตัวอะไรเพิ่มไหม มีตัวอะไรที่แบบ ทำเพิ่มอีกสักตัวได้ไหม น่าจะไม่ได้ทุกคนตัวไม่น่าพอฮะ หรือจะพอวะไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าพอผมว่า โอเคนะครับนะเรามาทดลองกันดีกว่านะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะตอนนี้มาอยู่ใน100ชั้นแล้วนะก็155ฮะมาดูไหวหรือเปล่านะครับผมนะได้ relic เพิ่มขึ้นมานะเลเวลแล้วก็ได้ตัวเข้ามาอีกนะครับนะเขาเรียกว่า HGM น่าจะไหวปะถือว่าตีได้ไวขึ้นนะดูดิเฮ้ยเดี๋ยวผมกินยาด้วยดีกว่าฮะทุกคน กินยาเพิ่ม damage นะครับ กินยาเพิ่ม damage กินไปเลย1ขวดฮะตอนนี้ damage ของผมอยู่ที่ประมาณ200ฮะ200 QID นะครับผมนะฮะขอให้มันไหวเถอะนะครับทุกคนผมจะได้ขึ้น rank กับเขาสักทีนะครับทุกคน จะได้ตามคนอื่นทันนะครับเพราะว่ามันขึ้น rank แบบ MR บวกแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีโอกาสสกัดได้ HGM เลยทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาครับนะผมบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับอันนี้ โอเค เฮ้ยผมว่าผมไหวว่ะทุกคนดูดิ มันตีไวอยู่นะเนี่ยทุกคนดูดิ อุ้ย แม่งไหวชิว ไม่แน่ใจฮะ อุ้ยแต่ว่ามัน44แล้วอะ54แล้วยังไงก็ไหวชิวอะผมว่าเนี่ย เฮ้ยชิวเลยทุกคนโอ้โห หลังจากคลิปที่แล้วนะผมแบบขึ้นไม่ไหวนะทุกคน แต่นี่ก็ชิวเลยครับ ดูดิ หรือเปล่าไหวแหละไหวแหละ ไหวชิวครับดูดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมผ่านแล้วเดี๋ยวผมไปสอบ rank เลย เดี๋ยวดูที่ชั้น155มีบอสปะเฮ้ยมีบอสเป็นใคร อ๋อในเรื่องฟรีเลนฮะ ดูดิ damage ผมแบบโอ้โหเหลือๆผมว่านะ DPS ผมอยู่ประมาณที่ 6 SXD แล้วนะครับทุกคนดูดิ โอ้ยรัวๆฮะรัวๆได้ปะตัวนี้ โอ้สกัดไม่ติดหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ยแต่มันก็ตียากเหมือนกันนะถ้าคนทำไม่เล่นไป ดูดิ ดูได้ผมถึง160ป่ะไม่น่าไหวนะ นี่ฮะผมเหลืออีก ไป test rank ผมเหลือ test rank นะครับ test rank เสร็จแล้วผมก็ขึ้นได้แล้วนะครับนะทุกคน test rank นี่คือชิลเลย โอเคเดี๋ยวผมขอลองก่อนว่าผมจะถึง160ป่ะน่าจะไม่ถึงนะทุกคนดูดิ <laughs> แม่งตายยากแล้วทุกคน โอเคทุกคนผมว่าผมน่าจะไม่ไหวนะ160ผมออกเลยกันนะเสียเวลานะครับผมว่า โอ้เดี๋ยวไป test rank กันดีกว่านะครับผมนะอันนี้ โอเคทุกคนเรามา test rank กันเลยดีกว่าฮะไป โอเคระหว่างรอนะผมขออนุญาตโปรโมทสปอนเซอร์ผมก่อนกันละกันนะครับนะร้าน Nemo Shop นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้าน gift game pass นะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะก็จะมีบริการรับฟาร์มด้วยนะครับนะทุก map เลยแล้วลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะทุกคนแล้วก็แอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหา แอป AFK ผมแนะนำแอป UgPhone เลยนะครับนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะโหลดแล้วอย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะ TV222 นะครับผมนะทุกคนก็มันไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนแบบพวกแบบพนันเลยทุกคนที่แบบแอดอะไร888อะแม่งไอ้กู <laughs> โอเคโค้ดนะฮะ Seeker TV นะครับไม่ใช่โค้ด Seeker TV โค้ด C ไอ TV 222นะครับนะทุกคนก็ใช้แล้วได้สิทธิ์ทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับลองเข้าไปใช้กันดู โอเคฮะ เข้ามากันละโอ้ยแหลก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  เพิ่งมา โอเค โล่งลื่นละ คือผ่านแบบ test rank นี่คือผมบอกเลยว่าชิวๆนะครับ อันนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบวิ่งผ่านกันแล้วกันนะ เอาง่ายคือวิ่งตามเงาไม่ทันอะเอาง่ายอะ โอเคฮะตอนนี้ทดสอบเสร็จแล้วนะครับนะทุกคนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวไปรับ quest กันดีกว่านะ ออกก่อนอันดับแรกนะครับ โอเคระหว่างรอการออกนะผมขออนุญาตโปรโมทสปอนเซอร์ผมก่อนกันละกันนะ เป็นร้าน Nemo Shop นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้าน gift game pass ดีๆนะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะฮะก็มีบริการรับฟาร์มทุก map ด้วยเช่นกันนะครับผมนะทุกคนแล้วก็แอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอป AFK ผมแนะนำแอป UgPhone เลยนะครับผมนะทุกคนแล้วก็ โหลดแล้วอย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะครับผมนะคน มีสิทธิ์ใช้ทดลองฟรีนะครับผมนะทุกคนของฟรีใครจะไม่ชอบใช่ไหมทุกคนโอเคฮะก็ลองโหลดกันมาดูได้ฮะแอป UgPhone นะครับผมนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะทุกคนโอเคฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับทุกคนผมจะขึ้นเป็น rank MR บวกแล้ว ผมตามน้องๆทันแล้วป้ามเขาให้นะครับทุกคนหูหู มาแล้วฮะ MR บวกดูดูดู damage ขึ้นเป็นเท่าไหร่ อุ้ยผมยังต้องฟาร์มเวลอีกนี่หว่าไปฟาร์มเวลแป๊บนึง ไปฟาร์มเวล เวลตัวละครมัน up ฮะ เวลเงาอ่ะ ผมบอกเลย น่าจะโหดสุดๆ คือที่เหลือก็น่าจะไปหาไอ้พวก เงาแบบ HGM มาใส่นะครับทุกคนก็น่าจะตามทันน้องๆแล้วนะ แล้วก็ไปนั่งหา relic นิดๆหน่อยๆนะ ผมว่านะ เออ แล้วอีกอย่างนะครับ เกม เขาเรียกว่าอะไร เกมภาค2มันก็จะมาแล้วอ่ะเออมันเห็นมันเปิดทดลองแล้วนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนได้ลองเล่นกันหรือยัง คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เกมใหม่มัน ผมรู้สึกว่าดูๆไปแล้วมันก็ยังแบบเฉยๆอ่ะ น่าเบื่ออยู่นะ เออ หุ้ยโห damage มัน508เอ้ย38นะครับผมนะ โอ้โห โคตรเยอะนะฮะ538 QID นะครับทุกคนโอ้โหผมบอกเลยว่า ชิลจัดนะครับ ผมว่าผมน่าจะถึง ชั้น 75 ปราสาทและขอบเขตแล้วผมว่านะ โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะเอาเป็นว่าผมตามน้องๆทันแล้วฮะ rank MR บวกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage โคตรจัดแรงนะครับผมบอกไว้ให้นะครับ อันนี้ สุดโหดอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหา rank HGM มาใส่ให้ครบนะครับทุกคนหาใส่ครบก็น่าจะ ชิลแล้วครับ โอเค bye ครับผม